นี่ก็อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับ รถวัยรุ่นจัดทรงมาดีมากเลยทีเดียว Toyota Corolla สามห่วงนะครับ ตัวนี้สามห่วง เมื่อก่อนผมเคยจำผิด ผมนึกว่าตัวนี้เรียกว่าโดเรมอนไม่ใช่ครับ ตัวนี้คือ Toyota เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือรุ่นสามห่วง คันนี้จัดทรงมาดีครับ เปลี่ยนเครื่องแล้วด้วยเป็นเครื่อง สี่ เอ จี อี สี่ เอ จี อี นี่สงสัยผมจำได้ว่าแรงอยู่นะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด เป็นเครื่องของ Toyota เขาลงไปก็บล็อกมันก็สบายเลยนะฮะ สีรถสภาพยังดีมากๆเลยนะ สีแปลกตาดีนะครับ โหลดจัดทรงพอหล่อผมว่าสายหล่อถึงแม้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ก็คงต้องมีขับเร็วมั่งให้รถมันได้วิ่งได้หายใจ แต่ไม่ใช่มาสายมุดสายซิ่งหรอกครับ ดูแล้วรักรถรถสะอาดเรียบร้อยบ้างดูภายในไม่มีริ้วรอยเลย สงสัยผมว่าไม่น่าจะผ่านมากี่มือหรอกนะ เออ น่าจะไม่กี่มือเลยเนี่ย โอ้โห ดูแลรักรักรถนะเนี่ย สภาพดีสะอาดมากเลยนะฮะ ดูดิ มุมกันชนอะไรนี่ไม่มีริ้วรอยเลยอะ่ะ เออเหอ คันนี้เปิดราคามา แปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็กับสภาพที่เห็นนี่ คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะ โอ้ห้องเครื่องก็แน่นๆสะอาดนะ ไม่ได้ไม่ได้ทำสีสันอะไรให้มันหวือหวามากมาย โอ้โห โอ้ สเปคเขาเมื่อกี้อ่านไปหมด คือมันเยอะมากก็เลยไม่อ่านแล้ว เขาแต่งองค์ทรงเครื่องกับเครื่องยนต์เข้าไปพอสมควรนะครับ จริงๆทำทั้งคันแหละ ช่วงลงช่วงล่างสีสันก็เรียกว่าเหมือนคุณได้รถสภาพดีมากๆคันหนึ่งมาเลยนะ นี่มีจูนกล่องด้วยนะ คันนี้ซ่อนรูปไม่ซ่อนหรอก เขาก็ present ตัวเองอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ดูดุเดือดมากนะครับ ดูดีเลยครับ ออกไปบนถนนนี่ก็ไม่ได้อายใครแล้วครับ รถเก่าแต่สภาพดีมากๆนะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Corolla เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง คันนี้ครับ เจ้าสามห่วงสุดหล่อ อย่าได้พลาดคันนี้นะครับ ติดต่อตามลิงก์ครับผมมีเบอร์โทรศัพท์โทรไปได้เลย แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของเราไว้ครับ รถดีๆ มีมาเรื่อยๆ จริงๆนะ